ก็กราบสวัสดีครับผมนะกลับมาพบกันอีกแล้วนะผมนะกับทีเด็ดเฮียต้นทีเด็ดวันละตัวนะครับผมนะ ถ้าเพื่อนๆเข้ากันมาดูผมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ทีเด็ดเฮียต้นด้วยนะครับผมนะ คู่นี้เนี่ยทีเด็ดวันละตัวนะครับผมนะ ผมมีหนึ่งตัวเด็ดๆโดนๆนะที่จะทำ เงินให้กับเพื่อนๆมาฝากครับผมนะ โอเคครับผมนะไปกันเลยดีกว่าครับผมนะ เนี่ย เราไปดูกันในลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะผมนะ เป็นการพบกันระหว่างบัคคา โทโพล่านะผมนะพบกับบาก้านะผมนะ คู่นี้เนี่ยแข่งขันกันเวลา 1:00 นนะครับผมตามเวลาบ้านเรานะ ราคาคู่นี้เนี่ยเปิดตลาดมาตอนแรกอยู่ที่ครึ่งควบลูกเท่านั้นเองนะผมตอนนี้ราคาขยับไปเป็นขยะขอโทษนะครับราคาขยับไปเป็น1ลูกแล้วนะผมนะ เดี๋ยวไปดูราคากันสักนิดนึงครับผมนะณตอนนี้เนี่ยราคาขยับขึ้นเต็ม1ลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคู่นี้นะครับนะ โอเคมาดู การให้น้ำกันดีกว่านะผมนะ อิงตามเว็บเบ็ด365นะผมนะถ้าเล่นเจ้าบ้านของเขาจ่ายน้ำ 0.80 นะครับผมนะ เล่น100 บาทได้80 บาท แต่ถ้าเล่นฝั่งทีมเยือนนะผมนะ เขาจ่ายน้ำ 1.05 หรือเล่น100 บาทได้105 บาท นะครับผมนะ ไปดูราคาสูงต่ำของคู่นี้กันสักหน่อยแล้วกันนั้น คู่นี้เนี่ยราคาสูงต่ำอยู่ที่ 2.75 นะผมยังไม่ถึง3นะคาดว่านะคาดว่าอาจจะไหลขึ้นไปถึง3ลูกก็ได้นะครับนะผมนะ เพราะในนัดที่แล้วที่เขาเจอกันเนี่ยเขายิงกันไป 3-0 ก็เลยทีเดียวนะผมนะ โอเคไปดูราคาน้ำสูงต่ำที่เขาจ่ายดีกว่านะผมนะ ถ้าเล่นสูงนะผมเขาจ่าย 0.88 นะครับผมนะหรือเล่น100 บาทได้88 บาท ถ้าเล่นต่ำนะผมนะเขาจ่าย 0.98 น้ำล้นๆกันไปเลยนะผมนะ หรือเล่น100 บาทได้98 บาท ถ้าดูจากราคาน้ำเนี่ย คู่นี้เนี่ยฟันธงมาได้เลยนะว่ายิงสูงแน่ๆนะผมนะ คู่นี้ฟันธงว่ายิงสูงแน่ๆแล้วก็ เขาให้เอียงไปทางเจ้าบ้านด้วยนะแต่นะคู่นี้เนี่ยในนัดที่แล้วเนี่ย เป็นทางบาก้าที่ชนะนะผมแต่นัดนี้ดักบาก้ามาเยือนแทนนะผมนะ ไปดู ฟอร์มการเจอกันของคู่นี้กันดีกว่านะคู่นี้เนี่ยเคยเจอกันครั้งหนึ่งนะ ในนัดที่ผ่านมานี่เองนะผมนะ ในนัดที่แล้วเนี่ยเล่นในบ้านของทางบาก้านะผมนะซึ่งเป็นทางบาก้าในที่ชนะไป3-0นะผมนะ ส่วนในนัดนี้เนี่ยมาเล่นในบ้านของทาง โตโปล่านะผมนะ โอเคไปดูฟอร์ม line up กันสักนิดนึงนะ เจ้าบ้านเนี่ยที่มาจากลีกสูงสุดของเซอร์เบียนะผมนะ ได้โอกาสเข้ารอบ แทบจะเป็นศูนย์แล้วนะหลังจากที่แพ้รอบแรกมาแบบยับยับนะผมนะตอนนี้เนี่ยโทโปล่าเนี่ยครับถือว่าพลาดโอกาสเข้ารอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมนะ ผมว่าเนี่ยนัดนี้เนี่ยโทโปล่าอาจจะแบบเฮ้ย ถ้ากูไม่ได้เข้าแล้วก็แม่งให้มึงได้แต้มน้อยละกันนะประมาณนั้นคาดว่านะผมนัดนี้เนี่ยโตโปล่ามาในแผนการเล่น 4-3-3 นะผมนะ ที่ว่ามี แนวรุกนะครับผมนะเป็น ลาคอนหยาดนะผมนะแล้วก็ปีกขวานะคาดว่าน่าจะเป็นโยวานโนวินนะผมนะ ที่จะเป็น2ตัวลุกนะครับผมนะ ตัวทำสกอร์นะแต่ไม่รู้จะทำสกอร์ได้หรือเปล่านะผมนะ ไปดูทางฝั่งบาก้านะผมนะ เป็นแขกรับเชิญที่มาจากดินแดนฝอยทองนะผมนะ โจหัวเกมลีกนัดแรกนะผมถือว่าได้ไม่ค่อยดีนักนะผมนะแต่ในนัดที่ผ่านมาเนี่ยก็ดันมาชนะนะผมนะได้แต้มกันไปนะผมนะคาดว่าบาก้าในนัดนี้เนี่ยน่าจะมาในแผนการเล่น 4-3-3 เหมือนกันนะคาดว่านะผมนะคาดว่า น่าจะมี3ตัวรุกนะผมนะที่3ตัวรุกที่ ขอตัวนะครับที่พาทีม ทำประตูนะผมคาดว่าน่าจะมีซาลาซ่านะผมนะที่เป็นตัวรุกตัวสำคัญแล้วก็มีบองซ่าและอองเต้นะผมนะที่เป็น พลกำลังในแดนบนนะผมนะ ไปดูฟอร์มของทางเจ้าบ้านกันหน่อยดีกว่านะผมนะ ฟอร์มของทางโตโปล่า5นัดย้อนหลังที่เล่นในบ้านนะผมนะ โตโปล่าชนะไป2นัดนะผมนะเสมอ2และแพ้1นะผมนะ โดยในนัดล่าสุดที่โตโปล่าเล่นในบ้านเนี่ยเมื่อวันที่13เดือน8ที่ผ่านมานะครับนะ โตโปล่าเปิดบ้านเจอกับรัฐนิกกี้นะครับ1923นะครับผมนะ ในนัดนั้นเนี่ยเป็นทางโตโปล่าที่ชนะไปในสกอร์1-0นะผมนะ ไปดูเย่าเยือนกันดีกว่าเย่าเยือนของโตโปล่านะ5นัดย้อนหลังที่ผ่านมานะผมนะ โตโปล่านะผมชนะไป2นัดนะผมนะเสมอ1และแพ้2นะผมนะ ถือว่าฟอร์มของโตโปล่าเนี่ยไม่ค่อยจะดูดีสักเท่าไหร่นะผมนะยิ่งในนัดที่แล้วเนี่ย ไปแพ้กับบาก้านะอาจจะนะผมตอนนี้เนี่ยอาจจะกลัว เรียกภาษาง่ายๆคือว่ามันอาจจะว่า ประมาณนั้นนะผมนะ ไปดูฟอร์มของทางบาก้ากันดีกว่านะผมนะบาก้า5นัดย้อนหลังที่เป็นฝ่ายเยือนเนี่ย บาก้าชนะไป3นัดเสมอ1และแพ้1นะผมนะซึ่งฟอร์มค่อนข้างดูดีเลยนะครับผมนะ โดยในนัดล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่22เดือน7ที่ผ่านมานะบาก้าบุกไปเยือนบริสตอลโลเวอร์นะผมนะในนัดนั้นบาก้าชนะไปในสกอร์3-2นะผมนะ โอเคไปดูฟอร์มเหย้าเยือนกันดีกว่าฟอร์มเหย้าเยือนของทางบาก้านะผมบาก้าชนะไป3นัดเสมอ1และแพ้1นะผมนะ โดยในนัดล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่12เดือน8ที่ผ่านมาบาก้าเล่นในลีกนะครับผมนะดิวิชั่น1บาก้าเปิดบ้านเจอกับฟามาลิคัลนะผมซึ่งในนัดนั้นเนี่ยเป็นทางฟามาลิคัลนะที่ชนะไป2-1นะครับผมนะ โอเคตามความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะคู่นี้เนี่ย ฟันธงได้เลยนะว่าต่อไปทางบาก้าดีกว่าในราคา1ลูกนะผมนะ เพราะว่าฟอร์มของทางบาก้าเนี่ยค่อนข้างดูดีกว่า ถ้ามาดูฟอร์มของทางโตโปล่าเนี่ยถือว่า เหมือนกับเป็นน้องใหม่ที่เพิ่งจะขึ้นมาในลีกนะผมนะมีโอกาสบางแบบมาแบบฟุกๆนะครับนะ ถ้าเทียบกับฝั่งบาก้าแล้วฝั่งบาก้าเนี่ยเขามีประสบการณ์ในลีกมากกว่านะ กูนี้เนี่ยฟันธงว่าต่อไปทางบาก้าในราคา1ลูกฟันธงรับทรัพย์จวดๆกันไปเลยครับผมนะ โอเคครับผมสำหรับทีเด็ดวันละตัวบ่ายเฮียต้นคงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะผมนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ